สวัสดีครับทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มาเล่น map Toilet Tower Defense นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ผมไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะครับผมมีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับแนะนำตัวได้แล้ว
สวัสดีครับ ผมชื่อใจเกเรพูดเล่นชื่อว่าตอนครับ
ต่ออะไรอีกครับ
แล้วก็เป็นคนเล่น Toilet Tower Defense แบบเริ่มใหม่ครับ แบบเล่นแบบเหมือนเริ่มใหม่อะครับ เล่นมาได้ประมาณ2-3วันแล้วก็มีคนคอย support ชื่อคอปเตอร์ครับ คนนี้เลย คนนี้เป็นเจ้าของช่อง
โอเคนะครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาเล่น Toilet Tower Defense นะครับ ซึ่งทุกคนน่าจะสงสัยว่าทำไมด้านล่างผมมี gem แล้วก็มีเงินเยอะจัง ซึ่งไอ้นี่นะครับเป็น ID หลักของผมนะครับ ซึ่งผมก็มีตัวเยอะนะครับ มีตัวแดงด้วยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะไม่ใช้ตัวไอ้นั่นนะครับ ผมจะใช้ตัว basic นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะเล่น Toilet Tower Defense part แรกนะครับผม ตั้งแต่ basic ไปถึง mythic นะครับ ซึ่งไอ้ mythic ไอเนี้ยผมได้มาอยู่แล้วนะครับ ผมได้มาแล้วนะครับ แต่ผมจะไม่ใช้ mythic นะครับผม โอเคนะ เดี๋ยว trade แป๊บ
อ่ะไอ้เตอร์ลืมตัวหรือเปล่า ตัวที่ข้าขอยืมมาเตอร์
ตัวไหนอะ
เอิมคอปเตอร์
ฮะ
ตัวนั้นไงตัวอีเวนต์นะเตอร์
อีเวนต์เหรอ อ๋อ garden
กับตัวเงินนะเตอร์
กับตัวเงิน ไอ้ garden นี้ให้ยืมนะ
อ่ะฮะ ครับ ทางผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลัง trade กันอยู่นะครับ กับคอปเตอร์
ครับ แต่
ผมครับ
คุณตอนอยู่ไหนครับ คุณตอน
อยู่ที่ trade ที่อยู่ตรงที่ Endless Mode
Endless Mode เหรอครับ โอ้ ผมมาที่ของอีเวนต์ทำไมเนี่ย
โอเคผมไม่หาครับเดี๋ยวผมไม่หา
ไม่เป็นไรครับ ผมมาแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ เราจะมาอ้าวเฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ
ตอนอีเวนต์
ฮะ
ของอีเวนต์
เราไปของอีเวนต์ทำไมวะ กลับมาก่อน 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 บ้าเอ้ยไหนเนี่ยคุณต๊อดอยู่ไหนครับ
สวัสดีเพื่อนครับ
คุณต๊อด
ที่ของอีเวนต์แล้วครับ
อยู่ที่ของอีเวนต์แล้วเหรอครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมตามไป ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะใช้แค่ตัวละคร basic เท่านั้นนะครับ ในการเล่น basic to อะไรนะ mythic นะครับผม
มา
ซึ่งไม่ใช่
ขอดูตัวหน่อยขอดูตัวหน่อยครับ
ใช้แค่ตัว basic เท่านั้นนะครับ
ตัวเนี้ย
เพราะเราเพิ่งเริ่มใหม่ ไม่ใช่เริ่มใหม่สิต้องเล่นแต่
อ๋อโอเค
basic จนถึง mythic คุณตอนครับ คุณตอนช่วยเอาตัวละครทั้งหมดออกแล้วก็ใช้เป็น basic Speakerman นะครับ เพราะว่าเราจะทำคอนเทนต์เล่นแต่ basic to mythic นะครับ
อ่ะโอเคครับได้ครับแป๊บหนึ่ง โอเคเขียวแล้วแป๊บนึงนะเอาตัวเลือกเอาตัว basic มาก่อน เราจะไปเล่นด่านนี้กันก่อน เราไม่ใช่ด่านนี้นะครับยังไม่ใช่ด่านนี้นะครับ อ่ะ
เราจะไปเล่นตั้งแต่
ไม่ใช่ด่านนี้
easy เลยนะครับ ไปเล่น easy เลย เดี๋ยวขอรับชม obby ก่อน
ครับเพราะว่า easy ง่ายเอ้ย
ล็อบบี้ก่อน
ขอไปดิ อืม
ไอตอนรีบมาเร็ว
ว่า
มาเร็ว มาเร็ว มาโล มาโล
เดี๋ยวโอเคไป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 มาเลยเดี๋ยวนะโอเคไป
โอ้โห
อ่ะ
คิดถึงพื้นที่เก่าๆเลย ซึ่งในวันนี้นะคะผมก็ ข้อน้ำมูกอยู่นะครับ อาจจะเป็นหวัดก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
โควิดครับ
มาอย่างแรกแล้วก็เริ่มวาง
เอาโควิด
basic เลย แล้วก็อัปเกรด
อัปเกรดแต่พวกเรามีความชำนาญครับเราเคยเล่นเราจะไม่เล่นแบบคนที่เพิ่งเล่นนะครับ
ครับ เราจะเล่นให้จบบอสเลยนะครับ
ถ้าทุกคนไม่ได้ยินเสียงผมพูดน่ะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลย เดี๋ยวผม เพราะว่าผมเทพอยู่แล้ว เพราะว่า เดี๋ยวผมจะ ไปตัดเอาออกใช่ไหมครับเตอร์เป็นเลิฟ
Yes ซึ่งถามว่า จะเล่นผ่านหรือไม่ ผมคิดว่า พอใช้ <laughs>
ทุกคนครับ ผมจะมี แนะนำนะครับแนะนำคือถ้าคุณมีตัวเนาะถ้าคุณมีตัวน้อยเริ่มใหม่แต่คุณมีเงินโอน ให้คุณเติมเงินได้เลยแล้วเข้าเว็บพิมพ์กรเลยใช่ไหมเพื่อน
อ๋อหลังจากเล่นเกมนี้เสร็จนะครับผมจะไปแนะนำเว็บอุปกรณ์นะครับผม ซึ่งในเว็บอุปกรณ์นั้นมีตัวเติมให้มากมายนั่นแหละครับทุกคนหลังจากเล่นเกมนี้เสร็จ
ใช่ครับ
ผมขอกรุณาสักครู่นะครับสักครู่นะครับ แค่แป๊บเดียวเท่านั้น
พอดีเขาไปเราจะผมพูดแทนนะครับตอนนี้เราจะเฮ้ยถึงไว้พาแล้วอุ้ยตัวหลุดตัวหลุดเอ้ยตัวหลุดตัวหลุดเฮ้ยตัวหลุดตัวหลุดอุ้ยเกือบหลุดอุ้ยโอ้ยตัวนี้ ไอเตอร์รีบมาเลยเพื่อนรีบมาเลยเพื่อนตัวนี้ตัวหลุดเร็ว
มาแล้ว
โอ้ตัวหลุด
อ้าว ตัวบักโอ้ ตัวหลุดตัวหลุดอัปเกรดอัปเกรด อัปเกรด
อย่าเพิ่ง auto skip ดิอย่าเพิ่ง auto skip
ว้าว ไม่เป็นไรเราจัดการไหวอยู่แล้ว
เดี๋ยวอัปเกรดก่อนอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด อัปเกรดก่อนวางไว้ข้างล่าง
โอ้โหเสียงคีย์บอร์ด <laughs> เสียงคีย์บอร์ด ทุกคนเราฟังเสียง ASMR จากคีย์บอร์ดเพื่อนนะครับ อ้าว ทีนี้ไม่มีเฉย
ตอนนี้ผมขอกรุณา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
Wave ที่8แล้ว ตอนนี้ basic ล้วนๆนะครับทุกคน โอ้โห คิดถึงบรรยากาศเก่าๆเลย
ผมมา
โอ้โห กว้างมากคิดถึง
ทุกคนเดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
ได้ครับคุณต๊อด โอเคนะครับผมในขณะนี้นะฮะ ผมก็จะคอยวาง Speakerman ไปเรื่อยๆนะครับผม แบบให้มันตันเลยนะครับผมให้มันตันตัวเลยนะครับ ในระหว่างนี้นะครับผมก็จะ อะไรนะเร่งคลิปไปนะครับ ให้คุณต๊อดมานะ ซึ่งในเว็บอุปกรณ์นะครับ เราก็มีตัวให้เติมมากมายนะครับ เช่นกะ gem 31,000 แค่389 บาทเท่านั้น แถมก็ยังมีตัวละครหลากหลายมากมาย ซึ่ง ในการที่คุณจะเติมเว็บอุปกรณ์เนี่ย คุณก็ต้อง สมัครสมาชิกในนี้ก่อนนะครับผม ซึ่งเสียงผมอาจจะติดๆขันๆหน่อยนะครับทุกคน <laughs> ซึ่งถ้าทุกคนอยากต้องการซื้อเนี่ย ก็พิมพ์ไปเลยว่าเว็บบิวปกรณ์นะครับ นี่นะครับผมบิวปกรณ์นี่นะครับ บิวปกรณ์ แบบนี้นะครับ แล้วทุกคนก็พิมพ์ไปหน้าหลักนะครับ แล้วก็ ทุกคนก็เลือกซื้อตัวละครได้มากมายเลยนะครับ มี Knight อัปเกรดแฮส Speakerman Clock Woman แล้วก็มีตัวละครหลากหลายมากมาย
เดี๋ยวยืมใช้ตัวหนึ่ง
โอเค ขอโทษนะครับที่ปิดไมค์นะครับ มีเรื่องหน่อยนะครับ ซึ่งในการที่คนจะซื้อเนี่ย คุณก็ต้องมีเงินของตัวเองก่อนนะครับ อย่างเช่น ผมซื้อไปแล้วเนี่ย ผมก็เหลือ2 บาทนะครับ ซึ่ง2 บาทเนี่ยถามว่าเอาทำอะไรได้ไหม ไม่ได้เลย